กระดูกพรุนมีผลทำให้คุณเตี้ยลงจริงหรือไม่นะคะ กระดูกพรุนนะคะทำให้กระดูกของเรามีขนาดเล็กลงและก็สั้นลงนะคะจะทำให้ส่วนสูงของเราอาจจะมีขนาดลดลงเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าร่างกายของเรานะคะไม่สมดุลนะคะในการสร้างและทำลายกระดูกนะคะและส่งผลนะคะให้มีการทำลายกระดูกมากยิ่งขึ้นนะคะจึงทำให้มวลกระดูกของเราลดลงนะคะจนกลายเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะกระดูกจึงมีขนาดเล็กและสั้นลงโดยเฉพาะนะคะเราสามารถสังเกตว่าถ้าเราส่วนสูงลดลง4 เซนภายใน1ปีนะคะเราต้องรีบเช็คมวลกระดูกและรีบพบแพทย์โดยด่วนค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่ากินมั่วชัวร์ไว้ก่อนก่อนเจอกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ